จะเปิดเรียนแล้วเหรอ เรียนออนไลน์เหรอ แต่เราไม่มีหนังสือเลยนะ เราจะทำยังไง
เรื่องหนังสือนักเรียนไม่ต้องเป็นกังวลเลย โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ของเรามี2ช่องทางให้เลือกรับหนังสือ ช่องทางที่1ก็คือ ให้โรงเรียนจัดส่งหนังสือสมุดให้นักเรียนทางไปรษณีย์ หนังสือจะถึงมือนักเรียนอย่างปลอดภัยห่างไกลโควิดแน่นอน ช่องทางที่2 ผู้ปกครองเข้ามารับหนังสือสมุดที่โรงเรียนในวันเสาร์ที่ 5 และวันอาทิตย์ที่ 6 มิถุนายน ตามตารางเวลาที่โรงเรียนได้กำหนด
ก็สำหรับทีมบริหารก็จะมีการประชุมกันนะคะว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เด็กๆได้มีหนังสือในการที่จะเรียนถึงแม้ไม่สามารถที่จะ walk in เข้ามาเรียนในโรงเรียนได้ก็มีการเรียนออนไลน์ ดังนั้นทางโรงเรียนก็ได้จัดเป็น2ระบบค่ะ ระบบแรกก็คือจัดส่งทางไปรษณีย์ให้กับผู้ปกครอง ระบบที่2ก็คือให้ทางผู้ปกครองได้เข้ามารับหนังสือและสมุดเอง ที่โรงเรียน แต่ว่าในกรณีที่เข้ามารับในที่โรงเรียนก็ต้องรอสถานการณ์ ในเขตชุมชนคลองเตยและที่ต่างๆ ได้คลี่คลายไปในเรื่องของโควิด -19 เนี้ยค่ะ ก็โรงเรียนได้เชิญคุณครูประจำชั้น คุณครูทั้งโรงเรียนนะคะมาช่วยกันในการที่จะ จัดสรรหนังสือใส่ลังเพื่อบรรจุ แล้วก็ส่งไปรษณีย์ให้กับเด็กๆนะคะ ก็ทางไปรษณีย์เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ก็มา รับหนังสือที่โรงเรียน ตอนนี้ มารับแล้ว3รอบเพื่อที่จะส่งให้ถึงมือเด็ก เมื่อวานเนี่ยรอบที่1วันนี้เด็กๆหลายคนก็ได้รับหนังสือไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้ส่งมาทางเจ้าหน้าที่มารับอีกเป็นรอบที่2แล้วรอบที่3ก็คิดว่าเด็กๆคงจะได้รับหนังสือในเร็ววันนี้ก็ขอให้เด็กๆทุกคนมีสุขภาพที่ดีปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 และขอผู้ปกครองทุกคนได้มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ขอพระทัยอวยพรทุกคนค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ไปรษณีย์ไทยได้ร่วมมือกับทางโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ในการจัดส่งหนังสือเรียนให้กับนักเรียนที่อยู่ที่บ้าน ขอให้นักเรียนมั่นใจในการบริการของไปรษณีย์ไทยได้เลยว่านักเรียนจะได้รับหนังสือเรียน โดยด้วยความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยจากโรคโควิด -19 และในช่วงนี้ขอให้นักเรียนที่อยู่ที่บ้านรักษาสุขภาพ เว้นระยะห่างดูแลสุขภาพล้างมือบ่อยๆนะครับ ด้วยความห่วงใยจากไปรษณีย์ไทยคุณครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเบลได้หนังสือกับสมุดเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเบลจะมาเช็คหนังสือนะคะว่าหนังสือที่เบลได้เนี่ยมันตามรายการที่เบลได้สั่งหรือเปล่าโดยที่ครูเขาจะส่งใบรายการหนังสือมาให้ค่ะเบลก็จะเช็คตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปเช็คหนังสือกันดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเบลก็ตรวจเช็คหนังสือเรียบร้อยแล้วค่ะครบทุกรายการเลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะเบลก็ขอขอบคุณโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์นะคะที่จัดส่งหนังสือมาให้ถึงมือพวกเราอย่างปลอดภัยห่างไกลโควิดค่ะ ก็ขอให้คุณครูรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วเจอกันตอนเปิดเทอมค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ขอขอบพระคุณทางโรงเรียนนะคะ ที่ได้ทำการจัดส่งหนังสือมาให้ ขอให้คณะผู้บริหารคณะครูโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ แล้วเราจะได้กลับไปเจอกันเร็วๆนี้นะคะ